ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเฮงสี่ราศี ซ้ายก็เงิน ขวาก็เงิน ชีวิตมั่งคั่งเงินทอง ดวงเป็นเศรษฐีใหม่ อันดับหนึ่ง ชาวราศีพฤษภ เรียกได้ว่าเป็นดวงการเงินที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีนี้ หลังจากที่ราหูมีการโยกย้ายราศีไป ส่งผลทำให้คุณนั้นมีโอกาสมั่งคั่งร่ำรวย มีเงินมีทองก้อนโต หลังจากนี้จะมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น การงานจะมีโอกาสที่จะมีช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น เงินทองไหลมาเทมา หากวางแผนบริหารจัดการเงินให้ดี จะมีสิทธิ์ร่ำรวยได้โดยไม่ยาก ชีวิตที่เคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้ปลดหนี้สินได้ เพราะมีเรื่องของการใช้จ่ายลดน้อยลง จะมีแต่รายรับเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดวงประจำวันถือว่าดี มีสิทธิ์เป็นเศรษฐีใหม่ อันดับสอง ชาวราศีสิงห์ ถือว่าเป็นอีกราศีที่ดวงรุ่งพุ่งแรง หลังจากราหูย้าย เรียกว่าราหูย้ายมาให้โชคเลยก็ว่าได้ ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะร่ำรวย ฐานะดีขึ้น จะมีโอกาสดีๆ ในการทำรายได้อีกด้วย การทำเงินจะมีเข้ามาในชีวิต หากเคยลงทุนอะไรมาก่อน ในอดีตนี้ผลตอบแทนจะเริ่มสำแดงฤทธิ์แล้ว จะได้รับผลตอบแทนที่ดีเกินคาด เงินทองไหลมาเทมา ได้หยิบจับเงินก้อนโต อันดับสาม ชาวราศีพิจิก ช่วงที่ผ่านมาชีวิตของชาวราศีพิจิกนั้น อาจจะมีเรื่องดีเรื่องร้ายสลับกันไปบ้าง แต่หลังจากที่ราหูย้าย ชีวิตจะมีความนิ่ง และมีความก้าวหน้าที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น งานของคุณจะเริ่มปังสุดๆ หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รุ่ง เป็นเงินเป็นทอง โดยเฉพาะเรื่องทรัพย์สินจะมีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่มขึ้น ทั้งบ้าน รถ ที่ดิน ของมีค่าต่างๆ จะมากองอยู่หน้าบ้าน สุดท้ายนี้ ชาวราศีธนู ดวงชะตาฟ้าลิขิตให้รวยแล้ว ราศีธนู ดวงรุ่งพุ่งแรง เรียกได้ว่าคิดหวังสิ่งใดเป็นจริงโดยฉับพลัน โดยเฉพาะจะมีเกณฑ์ร่ำรวย โดยมีฐานะที่ดีขึ้น โอกาสดีๆมีมาเยือนแล้ว จะสามารถทำรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ หากเคยลงทุนอะไรมาก่อนหน้านี้ จะมีโอกาสที่จะได้ผลกำไรที่ดีเกินคาด ถือได้ว่าความรวยมีมาเยือนอย่างไม่ขาดสาย หากใครเคยเป็นหนี้เป็นสิน หลังจากนี้หนี้สินหายเกลี้ยง เศรษฐีใหม่หนีไม่ไกลเกินเอื้อม ช่วงนี้รับทรัพย์หลักแสนถึงหลักล้าน ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง chanel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวยสามตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ